สวัสดีตอนเที่ยง นี่แต่งตัวมาละไป โอ้ Amazing มาก คนนี้ เป็นคนที่ลูกค้าจองมาเยอะสอนแล้วสอนเด็ก นี่นี่หน่วยก้านดีนะ นี่ก็ขยัน วันนี้วันจบนะครับ วันนี้วันจบเรามาดูการรักษาอาการ ปวดปวดหลังชาลงขานี่ เวลามันชานี่มันจะเกิดจากตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า เส้นประสาทนะ เส้นประสาทมันโดน ในส่วนของกล้ามเนื้อพังผืดมันรัดเนี่ยมันจะตึงมากนะเราสามารถดัดดัดได้นะ ดัดเส้นประสาทได้ เราจะดัดเส้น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 ใต้ก่อนนะ ก็ ขึ้นประมาณเจ็ดสิบองศานะนักเรียนอย่าขึ้นเกินนะอาจารย์เอาขาขึ้นมาเนี่ยเพื่อเพื่อกันไว้ไม่ให้มันขึ้นไม่ใช่ว่าบางคนมาทำแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย ประโยชน์มาก มันต้องอยู่ข้างบนนะ นะเสร็จแล้วมือเนี่ยเราจะจับที่ตัวสะบ้าเนี่ยสะบ้าหัวเข่า เพื่อจะดึงสะบ้าเข้าไปข้างในนี่อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ย นะจับล็อกไว้เลยนะสะบ้า อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องมากอดเขานะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงจะดูไม่สุภาพก็ประคองไว้นี่ล็อก แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้ ยืดตึงไหม ตึงแล้วก็ปล่อยหนึ่งช้าๆ สองอันนี้ก็ดึงด้วยนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านี่จะตึงขามากนะอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดมันตึงเส้นนอกเนี่ย ปวดด้านแข้งเนี่ยเป็นกันเยอะมากนะเราก็ งอเข้าไปอย่างนี้ นะพับเข้าไปนะเมื่อกี้ขึ้นตรงๆนะอันนี้เราพับเข้าไปข้างใน พับอย่างนี้นะครับพับไว้นะครับแล้วก็ดึงนี่ขึ้นอย่างนี้ ตึงนะ อืม เอามืออย่างนี้ หนึ่งจับตรงนี้ไว้จับอันนี้ดึงดึงสะบ้าออกมา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะอันนี้ก็เป็นการ ชาตรงนี้นะแก้ได้นะ คนละแบบกันนะผลักเข้าไปก่อน จับล็อกไว้ดึงขึ้นมา กดลงไป เอาที่เลย ดังกึกไปแล้ว คลายนะก็ลองไปไปแก้ไขดูสำหรับอาการชาปลายเท้านะ ชาน่อง นะชาขานี่แก้ได้เลยนะท่านี้ดีมากนะ ยังไง ก็ลองฝึกกันดูแต่อันตรายนะครับท่าพวกนี้เป็นท่าที่ยืดเส้นประสาท ค่อยๆทำยาถ้าคนไข้ทำไม่ไม่ได้แล้วก็ อย่าไปฝืนเขานะครับโอเคชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เยอะๆ